พี่เบส
ป้าชื่อลำพูนโมลานอกค่ะ ชื่อเล่นชื่อป้าหนูเนาะ ก็ตอนนี้ทำงาน เป็นอสมแล้วก็อพมด้วยเนาะสองอย่างนะ
เป็นยังไง
เมื่อก่อนป้าก่อนที่จะมาเป็นอาสาสมัครเนาะ ป้าก็ลำบากเหมือนกันค่ะ มีคนมาช่วยเนาะ มาช่วยเราชีวิตก็ดีขึ้นมาหน่อย แล้วเราก็นึกถึงว่าเอาตอนที่เรายากลำบากยังมีคนมาช่วยเราให้สู้ชีวิตได้ เราก็ต้อง ขยายผลไปหาคนอื่นที่ยากลำบากเหมือนกัน ก็ช่วยให้เขา ได้มีชีวิตที่ดีเหมือนกับเขามาช่วยเราค่ะ ป้าคิดแบบนี้ค่ะ
เรื่องวัดมา
ก็ได้ทำงานร่วมกับชุมชนทุกภาคส่วนเลยเนาะ ก็ ทุกคนมองเห็นความสำคัญเนาะว่าป้าเป็นศูนย์กลางสามารถไปเชื่อมได้ทุกหน่วยงานเนาะ ก็เลย ถ้ามีเรื่องอะไรก็จะ เหมือนแก้ไขปัญหาก่อนในพื้นที่ก่อนเนาะ อันดับแรกเนาะ ถ้าเราแก้ไขไม่ได้เราถึงส่งต่อไป ศูนย์คุ้มครองไปพมจ.เนาะ หรือว่าไปอำเภอไปโรงพยาบาลแต่ละคนจะมีความเดือดร้อนไม่เหมือนกันนะ เกิดเป็นแนวคิดเป็นพื้นที่จัดการตนเอง และขับเคลื่อนพื้นที่เป็นโนนแดงโมเดล สร้างเสริมสวัสดิการสังคม ที่บ้านป้าหนูนะคะ ก็มีกองบุญค่ะ กองบุญก็เอาไว้ช่วยเหลือพี่น้องที่ยากลำบากนะคะ ก็เริ่มจาก ตัวป้าก่อนเนาะ เป็นหลักเนาะ เช่นเวลามีงานบุญงานบวชงานศพหรือว่า วันเกิดอะไรเขาบอกว่าเห็นป้าชอบเอาของไปให้ผู้ด้อยโอกาสนะคะ เขาจะบอกป้าเดี๋ยววันนี้จะทำบุญเนาะ วันเกิด เดี๋ยวซื้อของมาให้แล้วป้าก็เอาไปนะ เขาเห็นเราทำเนี่ยทุกวันเนาะ แต่เขาไม่มีโอกาสได้ไปแบบป้าเนาะ เขาให้ป้าเอาไปแจกให้ ก็นี่คือเป็นกองบุญเนาะ ส่วนสะพานบุญป้าก็ เช่นแม่ค้า ที่เคยเห็นว่าป้าชอบเอาของมาให้ก็บอกว่ายายหนูวันนี้ฝากไข่สักแผงนี่เด้อ เอามาให้ไว้เป็นกองบุญอยู่ที่นี่ ก็ มีทุกอย่างเนาะค่ะ ของใช้นะ ก็มีผ้าอ้อมมีข้าวสารอาหารแห้งเราจะจัดเป็นถุงยังชีพ เอาไปแจก ผู้เดือดร้อนในชุมชนค่ะ ก็ถ้ามีเรื่องอะไรทุกเรื่องเขาจะบอกนึกเห็นป้าหนูทุกเรื่องค่ะ